ทีวี เพื่อมนุษยชาติทุกบรรยากาศคือการรายงานความจริง
ก็ขอเจริญธรรมนะพี่น้องชาวเรียนธรรมะโลกุตระทุกๆคนนะ วันพฤหัสนี้ก็มาพบกันอีกเช่นเคยเนาะ ไวมากเลยนะแป๊บๆถึงแล้ววันพฤหัส จะเอาอะไรก่อนดีอ่ะ เอาเรื่องเหตุการณ์บ้านเมืองก่อนดีไหมเรียกน้ำย่อยเนาะ มาอาตมาก็ติดตามข่าวนะโอ้มีแต่เรื่องราวทะเลาะเบาะแว้ง แข่งแย่งแข่งขันชิงดีชิงเด่นอะไรต่ออะไรเนาะ แล้วก็ แม้แต่รัฐบาลได้มาใหม่ก็ยังไม่รู้ว่า จะพาบ้านเมืองไปยังไงเลยนะ จะทำให้เกิดภาวะ เศรษฐกิจจะยังไงอะไรต่ออะไรเนี่ยมันน่าเป็นห่วงนะ ไม่เหมือนสมัยพลเอกประยุทธ์นะอาตมาว่า ไม่มีอะไรที่ ต้องทำให้ประชาชนต้องเดือดร้อนเลยมีแต่การพัฒนาแต่ประชาชนก็ยังกลด่าว่าแกนะ เงินคงคลังก็ต้องเยอะ นะสมัยพลเอกประยุทธ์เนี่ยใช้หนี้ใช้สินรัฐบาลเก่าไปก็ต้องเยอะ อะไรต่ออะไรถนนหนทางก็เจริญก้าวหน้า ความสงบสุขแบ่งพรรคแบ่งพวกก็ สงบราบคาบโชคดีนะที่แกได้เป็นถึง2สมัยนะ ก็ เป็นอย่างเงี้ยเมืองไทยเรา เรื่องของคนนะ อดไม่ได้หรอกที่จะมีคนชั่วคนเลว คนดีมองกันไม่ค่อยออกนะ ก็ไม่รู้จะว่าไง นะ มีเรื่องเล่านะ สินพุทธอยู่เปล่าวะ นักชอบฟังนิทาน
อยู่ครับท่านอยู่ครับ
<laughs> อยู่นะ
ผมเตรียมใจรอท่านฟังท่านอยู่ครับ
อยู่ เตรียมรอฟังเลยนะ มีนิทานเล่าว่าเหตุการณ์ คนไทยเนี่ยนะ สังคมของเมืองไทยหรือว่า ในวงราชการเนี่ยมักจะมีแต่พวก กอบโกยโกงกินเห็นแก่ตัวเห็นแก่ได้อะไรต่ออะไร เข้ามาเยอะแยะ เขามีเรื่องเล่านะแต่มาก็เพิ่งได้รับเมื่อเปิดจากดูจากไลน์เมื่อกี้เนี่ยส่งมาให้พวกเราบ้างแล้วล่ะ บางคนนะ เขามีเรื่องเล่าขำขันแล้วก็เปรียบเทียบไว้เจ็บแสบเลยนะกับการเมืองไทย หรือว่านักการเมืองไทยแม้แต่วงการตำรวจเองก็เหอะ ก็จงรู้ก็เรียกว่ารู้เห็นรู้เช่นเห็นชาติกันไปหมดนะ ตอนนี้ก็สาวไส้กันน่าดูเลย เรื่องเล่ามีอยู่ว่าอย่างนี้นะลองฟังดูนะ เมื่อ300ปีก่อน นะ มีฝูงเหี้ย มาดักรอพระเจ้า เพื่อขอเป็นขุนนางเหี้ยยังอยากได้เป็นขุนนางกันนะ พระเจ้าก็เลยบอกว่าวันใดที่ม้าไม่ลากรถ กลางคืนไม่จุดเทียนเนี่ย ข้าจะรับพวกเอง นะ เข้ามาเป็นขุนนางให้หมดเลย เหี้ยทั้ง3ตัวเนี่ยนะ300ตัวเนี่ย นะ ฝูงเหี้ยกราบขอบพระทัยพระเจ้าแล้วก็จากไป ฝูงเหี้ยเริ่มมีความหวังแล้วเนาะ พระเจ้าคิดในใจว่า มีที่ไหนม้าจะไม่ลากรถ แล้วกลางคืนจะไม่จุดเทียน ไอ้พวกเหี้ยพวกนี้ช่างโง่จัง <laughs> พระเจ้าดูถูกเหี้ยเลยเนาะ เวลาผ่านไป300ปี นะ ม้าเลิกลากรถ เพราะอะไรรู้ไหมเพราะคนใช้รถยนต์แทนเดี๋ยวนี้ไปหาที่ไหนแล้วมาลากรถอยู่ที่จะมีอยู่ที่ลำปางบ้างนิดหน่อยนะมั้งเนาะ กลางคืนผู้คนไม่จุดเทียนกันละเขาเปิดไฟ นะแทนการจุดเทียน ใช่ไหม มีบ้านไหนยังจุดเทียนอยู่บ้างอ่ะไม่มีมีแต่ในวัดแต่ที่จุดเทียนบูชานิดๆหน่อยๆนะ ฝูงเหี้ยจึงได้เป็นขุนนางเต็มบ้านเต็มเมือง อย่างทุกวันนี้เพราะว่า พระเจ้าสัญญาไว้อย่างนั้นนะมันก็เป็นไปแล้วอะทำไงเนาะ เลยมีฝูงเหี้ยมาอยู่เต็มบ้านเต็มเมืองอยู่ทุกวันเนี่ย โอ้โหนี่อย่าไปเล่าให้ใครฟังนะ <laughs> เดี๋ยว พวก ฝูงเหี้ยก็จะโกรธเอาแต่ที่ไม่ใช่เหี้ยก็ยกไว้กันแล้วกันเนาะ เป็นไงว่าฟังเรื่องนี้แล้วนะสินพุทธฟังแล้วเป็นไง
ก็เข้าใจเลยว่า
เข้าใจเลยนะ พระเจ้าบอก
เข้าใจเลยว่า <laughs> นักการเมือง <laughs> คล้ายๆอย่างนั้นแหละ
<laughs> พระเจ้าบอกโธ่เวรกรรม กูโง่เองที่ไปให้สัญญากับพวกมัน <laughs> ไม่น่าไปให้สัญญาแบบนั้นเลยนะ นี่เป็นเรื่องเล่า เรื่องเล่ามันก็เป็นการเปรียบเทียบนะให้เห็นอะไรชัดขึ้นนะ ก็ไม่ว่ากันนะแล้วเล่าให้ฟัง ก่อนจะเริ่มรายการธรรมะวันนี้เนาะ วันนี้มาก็จะทบทวน อาจจะเคยเทศไปบ้างแล้วล่ะแต่ว่าคิดว่าอาตมาว่ามันเนี่ยมันเป็นเรื่องสำคัญนะของการปฏิบัติธรรมเนี่ย อาตมาก็มาอ่านเองนะอ่านเองแล้วก็รู้สึกว่า <coughs> อ่านแล้วมันก็รู้สึก ชื่นใจนะว่าเรามาถูกที่ถูกทางแล้วมาปฏิบัติธรรม ในวิธีการนี้มันได้ผลยังไงแต่มาสำรวจจิตใจตัวเองอะไรตัวเอง ก็ ไม่รู้นะอาตมารู้สึกของอาตมาอย่างเงี้ย แล้วอาตมาก็จดบันทึกเก็บรวบรวมอะไรต่ออะไรเป็นเล่มๆไว้ ทบทวนเองบ้างมาเทศให้ญาติโยมฟังบ้างใครจะเบื่อก็ไม่ว่ากันนะ ก็วนๆอยู่อย่างนี้แหละ วันนี้ก็จะมาต่อในเรื่องของหัวใจ นะของการปฏิบัติธรรม ขนาดเทศไปคราวที่แล้วมายังนึกเอ๊ะคราวที่แล้วเทศเรื่องอะไร ดีว่าจะมาบันทึกไว้ในสมุดบันทึกไว้ ว่าเทศกับโลกุตระเรื่องไหนถึงเรื่อง อะไรหน้าที่เท่าไหร่เอาหนังสือเล่มเอาสมุดเล่มไหนที่จดไว้ มาเทศให้ฟังไม่งั้นลืมจริงๆนะ เทศอุโบสถศีลเทศเรื่องอะไร นะก็มีสองกลุ่มนี้แหละที่พบบ่อย นะ ก็มาต่อจากคราวที่แล้วนะคราวนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของ ปฏิบัติถ้าจะปฏิบัติธรรมให้ถูกต้องเนี่ย จะต้องทำยังไง นะอันนี้เราก็ คือเกือบจะแทบทั้งนั้นแหละอาตมาก็จดมาจากของพ่อครู ของพ่อท่านสมณโพธิลักษณ์เนี่ยนะ ซึ่ง บันทึกไว้ในสมุดหลายเล่มนะ ก็มารวบรวม นะ เพราะท่านบอกว่านะ ปฏิบัติธรรมถูกต้องเนี่ย จะต้องรู้จักอ่านจิตอ่านใจดูจิตดูใจ แล้วก็รู้วิธีทำจิตทำใจตัวเองให้เป็น นะ ปฏิบัติธรรมแล้วเนี่ยไม่รู้จักอ่านจิตอ่านใจไม่เป็นเนี่ยนะ หรือดูจิตดูใจไม่เป็นเนี่ย <laughs> เลิกเลยไม่ต้องไปปฏิบัติธรรมหรอกไม่ได้ไปไหนหรอกนะ เพราะมันเป็นเรื่องสำคัญเลยคุณมัน ปฏิบัติธรรมแล้วคุณยังอ่านจิตอ่านใจไม่เป็นจิตใจคุณ ตอนนี้กำลังโกรธนะ กำลังโลภกำลังเกิดราคะหรือหลงอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเราจะดูใจอ่านใจอ่านจิตดูจิตดูใจไม่เป็นนะ มันเป็นนะข้อสำคัญเราจะ สังเกตอาการมันได้ชัด นะ รู้ ออกมาเป็นภาษาอะไรหรือเปล่าแค่นั้นเอง นะ มันก็ต้องมีความรู้สึกในเรื่องของจิตใจคืออารมณ์นั่นเองอะนะ ที่มันเกิดขึ้นกับเรา นะ เมื่อมันเกิดขึ้นแล้วก็ต้องรู้จักทำจิตทำใจใช่ไหม ทำจิตทำใจเราถึงจะไม่ถือสา นะทำไงถึงจะปล่อยวางได้การปล่อยวางได้การไม่ถือสานี่แหละทำให้เราทุกข์น้อยลง นะทุกข์น้อยลง ยิ่งไม่ถือสาหมดสบายก็หมดสิ้น นะความทุกข์ไปเลย นะ และยิ่งจะทำให้จิตใจเราแสนสงบแสนสบายได้หลายแสนเลยนะ แสนรู้แสนสงบแสนสบาย นะ ทีนี้ ในเรื่องของการปฏิบัติธรรมเนี่ย นะ เรามาแบ่งอันนี้ให้ชัดนะเมื่อวานนี้ก็มี ผู้มาสัมภาษณ์อาตมานะ เป็นแพทย์วิถีธรรมนี่แหละกลุ่ม อ้อยกระโตเขาบอกเขาก็รู้จัก นะพวกเราดีกันทั้งนั้นน่ะ ชื่อเพียรผ่องพุทธ ชื่อเล่นชื่อใหม่ใช่ไหม ชื่อจริงก็ชื่อชุติวันนะ เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิต นะลูกศิษย์ดร.สุริยไสยกตศิลาเห็นว่าแพทย์วิถีธรรมไปเรียนกันเยอะในเรียนปริญญาโทปริญญาเอกกันต้อง20กว่าคนนะ ก็เลยมาขอสัมภาษณ์นะ ในฐานะที่อาตมาทำสื่อมานาน นะ ทำเกี่ยวกับเรื่องของทั้งวิทยุทั้งทีวีเขียนหนังสืออะไรต่ออะไรเนี่ยเผยแพร่นะ เธอทำรายการวิทยุมาต้อง30กว่าปีนะ แล้วก็ทำทีวีตั้งแต่เบอร์มี อะไรอะ FM TV มาจนกระทั่ง เป็นบุญนิยมทีวีไม่เคยได้หยุดเลยนะตลอด แต่ก่อนนี้จัดทุกวันเลยวันละชั่วโมงนะ รายการเพื่อฟ้าดินนะ ตอนนี้มาจัดบุญนิยมทีวีก็มาเหลือรายการเดียว รายการธรรมะกับคนรุ่นใหม่ทุกวันจันทร์อังคารพุธ 4 โมงเย็นเนี่ยพวกเราได้ดูกันบ้างไหม นะก็ที่นี่แหละเนี่ย จัดรายการพบกลุ่มอะไรนี่แหละเอาไปออกรายการนะบันทึกไว้ นะลองเปิดดูบ้าง 4 โมงเย็นนะ ทางบุญนิยมทีวีจันทร์อังคารพุธ ทีนี้ก็จะพูดถึงเรื่องของการปฏิบัติธรรมมันต้องแบ่งเรา ว่าเราเนี่ย พ้นจากโลกียะกันหรือยัง นะเข้าสู่โลกุตระบ้างไหม มันมีอะไรเป็นเครื่องแบ่ง นะ เขาถามอาตมาบอกว่าโลกุตระคืออะไร นะ โลกุตระก็คืออาตมาบอกง่ายๆโลกุตระเนี่ยแปลตามตัวเลยก็หมายถึง ความเหนือโลกอะนะโลกอะ โลกียะอะไรเงี้ย กับอุตระอุตระนี่ก็แปลว่าเหนือมันต้องเหนือโลกถึงจะเป็นโลสู่โลกุตระได้เหนือโลกียะว่าง่ายๆเหนือยังไง เหนือโลกียะก็คือ โลกียะเนี่ยมันจะเต็มไปด้วยกิเลส นะ คนที่เป็นอยู่ทางฝ่ายของโลกียะก็มีปุถุชน กัลยาณชนนี่ก็ยังเป็นโลกียะอยู่นะกัลยาณชนที่ ไม่ทำชั่วทำเลว แต่ยังไม่รู้กิเลสแค่นั้นเองอะนะ กัลยาณชน แต่ถ้าปุถุชนนี่เต็มรูปแบบเลย มีกิเลสเต็มที่ทำอะไรแบบไม่รู้สำนึก ผิดชั่วนะ ชอบดีอะไรไม่มีอะนะทำบาปทำกรรมได้เต็ม อันนั้นคือปุถุชน ส่วนกัลยาณชนนี่ดีขึ้นมาหน่อยคือไม่ทำชั่วทำเลว แต่ที่ยังเป็นโลกุตระไม่ได้ก็เพราะว่า ยังไม่รู้จักกิเลส นะ มันแบ่งกันตรงเนี้ย เพราะฉะนั้น ถ้าเป็นโลกุตระเนี่ยต้องรู้กิเลส แล้วก็ลดกิเลสได้ นะลดเอาแค่ลดได้นะอาจจะยังไม่หมดก็ไม่ว่ากันนะ เริ่มรู้ละอ๋ออันนี้มันกิเลสเนาะเราก็พยายามลดอยู่ก็พยายาม ไปเสพไปอะไรกับมันมาก นะ อย่างนั้นถึงจะเข้าสู่โลกุตระ นะ ถ้าโลกียะนี่ยังไม่รู้เลยนะ ยังไม่รู้กิเลสยังไม่รู้วิธีลดอะไรอย่าว่าจะลดเลยรู้ยังไม่รู้เลยไม่รู้เท่าทันกิเลสเลย นะโลกียะว่าไปตามเรื่อง นะ แต่โลกุตระนี่เริ่มรู้ละเริ่มที่จะฝืนใจตัวเองแล้วเริ่มจะทวนกระแสละ นะนี่คือโลกุตระโลกุตระธรรม คนที่เข้าสู่โลกุตระเนี่ยจะรู้เรื่องโลกียะได้ดี เพราะมันผ่านมาแล้ว เราเคยผ่านมาแล้วรู้ว่าโลกียะมันเป็นยังไง แต่โลกียะเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้โลกุตระเลยเพราะมันยังไม่ถึง นะมันได้เปรียบกันตรงเนี้ย นะ ในโลกของโลกียะเนี่ย มีเจริญแล้วก็เสื่อมโลกียะเขาก็มีเจริญนะเจริญแบบโลกียะ แต่สักพักนั้นก็เสื่อม นะ แต่โลกุตระเนี่ย ผู้มีปัญญาที่รู้จิตตัวเองว่ามีกิเลส และสามารถทำกิเลสออกจากจิตตัวเองได้อย่างสมาธิฐิไม่ใช่กดข่ม นะ คนที่เอากิเลสออกจากจิตได้เรียกว่าเนคขมมะหรือฌาน นะเพราะโลกุตระเนี่ยถ้าได้แล้วได้เลยไม่มีเสื่อม ความสงบที่ได้จากโลกียะกับโลกุตระก็ต่างกันนะ ความสงบจากโลกียะมีหลายรูปแบบนะ คือได้มาบำเรอให้กับตัวเองซะแล้วมันก็สงบ สงบไปพักหนึ่ง นะแต่เดี๋ยวก็อยากใหม่ ก็ต้องไปหามาบำเรออีก นะพอได้บำเรอเต็มที่แล้วก็สงบราบคาบไปพักนี้สงบแบบโลกียะ หรือมานั่งสะกดจิตตัวเองให้ดับให้ สงบอะไรอย่างเงี้ยเหมือน ฝึกเจโตสมถะอันนั้นก็โลกียะนะ นี่คือความสงบแบบโลกียะ นะ ส่วนสงบแบบโลกุตระมีอย่างเดียวคือ สงบเพราะว่ากิเลสมันดับสนิท นะ หรือกิเลสมันเบาบางลง นะถ้ากิเลสดับสนิทจะไม่ฟื้นขึ้นมาอีกเลยสงบถาวร สงบนิรันดร์นี่คือความสงบ ของโลกุตระจะต่างจากสงบแบบโลกียะง่ายๆนะ โลกุตตรธรรมคือ ธรรมะ ที่รู้จักกิเลส นะ และรู้จักสร้างพลังงาน นะ ที่เป็นฌานพลังงานบุญ นะกำจัดกิเลสได้จริง นะ โลกุตระเนี่ยนะจะรู้วิธีที่จะสู้กับกิเลสด้วยพลัง ฌานนี่คือการเผาเพ่งเผากิเลสนะ เพราะในโลกของโลกุตระเนี่ยจะรู้กิเลสรู้วิธีลดละกิเลสได้ปฏิบัติเพื่อลดละกิเลสได้ โลกุตระบุคคลคือผู้มีปฏิภาณไหวพริบ อย่างรู้จิตในจิตของตนเองนะ โลกุตระจะเป็นอย่างนั้นจริงๆนะอาตมาจริงๆเป็นคนไม่ฉลาดหรอกไม่ค่อยมีไหวพริบปฏิภาณอะไรมากมายนะ แต่พอมาปฏิบัติธรรมแล้วรู้สึกว่าตัวเองเปลี่ยนไปนะ ไม่งั้นถ้าไม่มีไหวพริบปฏิภาณไม่มีความรู้อะไร นะมาเทศให้โยมฟังอย่างนี้มันคงไม่ได้หรอกนะ มันทำให้บางทีทำให้เรารู้อะไรลึกซึ้งขึ้น นะ หลายๆอย่าง นะ โลกุตระบุคคลเนี่ยคือผู้ที่มีปฏิภาณไหวพริบ อย่างรู้จิตในจิตของตนเองสามารถรู้จักกิเลสแยกกิเลสออกจากจิตได้ นะว่านี่คือกิเลสนี่คือจิต นะนั่นคือโลกุตระบุคคลนะ ถ้าใครเข้าถึงโลกุตระบุคคลจะรู้เลยว่าเรารู้สึกเปลี่ยนไปนะ ความเข้าใจความคิดความอ่านอะไรต่ออะไรนะ ดีขึ้นอ่ะไวขึ้น ทุกข์จะน้อยลงทุกข์ปั๊บปั๊บปั๊บพอเข้าใจพอจับจิตตัวเองได้อ๋อตอนนี้ใจจิตใจเราไม่ค่อยดีนะ กำลังหม่นหม่นมองมองมัวมัวอะไรอยู่ นะพอรู้อาการมันปั๊บปั๊บปรับเปลี่ยนได้เร็วได้ง่ายทุกข์มันจะน้อยลงนะ อาตมาสังดูรู้สึกของตัวเองนะนี่มาเล่าสภาวะของตัวเองเป็นอย่างนั้นจริงๆนะใครเป็นอย่างนี้บ้างก็ต้องแล้วแต่คน นะ ของใครของมันนะ เป็นปัจจตังนะ ไม่ว่ากัน ทีนี้เดี๋ยวจะพูดถึงโลกียะกับโลกุตระต่างกันก็ต่างกันยังไง นะที่เกี่ยวกับเรื่องของ ทานแบบโลกียะเป็นทานแบบไหนทานแบบโลกุตระเป็นยังไง นะทานศีลภาวนาเนี่ยเอาเป็นเรื่องๆไป ทานศีลภาวนา ศีลแบบโลกียะเป็นไงศีลแบบโลกุตระเป็นไงนะ ภาวนาแบบโลกียะเป็นไงภาวนาแบบโลกุตระเป็นไงเดี๋ยวจะแยกให้ฟัง นะ มาถึงขั้นนี้แล้วจะมาอยากให้โยมได้ซักถามคุยกันบ้างนะเห็นเตรียมไว้ว่าจะมีคำถามเมื่อ นะเปิดโอกาสให้ตอนนี้เลยนะอ้าวเชิญ
เชิญเลย เชิญเลยนะครับ
ใครก่อนได้เลย
ผมขอก่อนได้ไหมครับท่าน
เอาเลยเอาเลย
คุณพุทธนะพอดีไม่สะดวกเปิดกล้องขออภัยครับ
เอาไม่เป็นไร
เพราะว่า ก็ฟังท่านบอกว่า โลกุตระเนี่ย
อืม
ได้แล้วไม่เสื่อม
อืม
โลกิยะเนี่ยไม่รู้โลกุตระ
อ่า
ทีนี้โลกิยะเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ โลกุตระรู้โลกิยะ
อืม
แต่โลกิยะเนี่ยจะมองไม่ออกว่าเป็นโลกุตระ
เออ
ทีนี้คือผมสังเกตตัวผมเองนะครับ บางครั้งเนี่ย ก็ไม่อยากจะไปมองวาระจิตของคนอื่นไม่อยากไปรู้ตรงนั้นแต่ว่ามันรู้โดยอัตโนมัติโดยธรรมชาติลีลาของเขาเป็นอย่างนี้
อืม เออ
พอไปถามหรือไปพูดปุ๊บเขาก็บอกเอ้าแล้วคุณทำไมรู้อะไรเงี้ยจริงๆมันก็ผิดใช่ไหม
<laughs>
<laughs> มันก็ผิดใช่ไหมเราไปรู้เรื่องคนอื่นอ่ะจริงๆไม่อยากรู้แต่ว่ามันรู้โด
อืม มันรู้เออเออ
ยที่ว่าคำพูดหรือลีลาอะไรออกจนเขาแปลกใจเอ้าคุณรู้ได้ไง
อืมอืม อืม อืม
ผมก็ว่าอย่างนี้มันปฏิบัติผิดใช่ไหมเพราะเที่ยวไปรู้ของคนอื่นเนี่ยจริงๆไม่อยากรู้ครับผม
ไม่ใช่ไม่มัน ไม่ เอาไม่อย่าไปคิดงั้นมันไม่ใช่ปฏิบัติไม่ถูกหรือไม่ถูกอะไรหรอก คือเราเคยเป็นมาแล้วไง
ครับ
ไออาการอย่างเงี้ยโลกียะแบบเนี้ย
อ๋อ
<laughs> เราก็เคยมีความรู้สึกอย่างนี้มาแล้วเราถึงรู้เขาทันเขาไง ถึงไม่ได้เป็นมันก็มีแผ่วๆบ้างอะไรบ้างก็มันก็มองออกอ่ะเหมือนสินพุทธเรียนมัธยมเงี้ยนะ
ครับ
เรียนมัธยมละ สินพุทธมองไม่ออกหรือว่าไอ้นี่ยังอยู่ชั้นประถมยังอยู่ชั้น ไอ้ปอ
อ๋อ
นั่นอยู่เลยใช่ไหม ดูก็รู้ออกถึงเราจะไม่ได้เรียนหรือเราจะจำไม่ได้ว่าเรียนหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะแต่มันก็รู้ไอ้นี่มันระดับประถมนี่หว่า
ครับ
ยังเรียนกขกงอยู่เลยอ่ะ นึกออกไหม
อ๋อ
เออ มันก็ดูกันได้มันจะไม่ยากอะไร
อืม รู้ได้มันรู้
คนที่ อยู่ชั้นที่สูงกว่ามันก็มองที่ต่ำกว่าไอ้ชั้นต่ำกว่าที่มันมองชั้นสูงมองไม่ออกอ่ะ
มองไม่ออก
เออเพราะมันยังเรียนไม่ถึงไง นึกออกเปรียบเทียบอย่างนี้
อืม ครับอ๋อเรารู้ได้
เปรียบเทียบแบบนี้ใช่ไหม
ก็ไม่ถึงว่าผิดอะไรเราไม่ใช่ไปแส่อะไรเขานะเพราะบางคนก็บอกเอ้าคุณรู้ได้ไงอ่ะคุณรู้ได้ไงเขาว่ากันแปลกใจว่า
อ๋อ ไม่หรอกมันเป็น เออเออ ไม่ได้ไปแสงกันหรอกมันเป็นรู้สัมผัสดูก็รู้อ๋อนี่มันก็ยังแค่นี้เองแต่เราก็ไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนเขามันก็เป็นธรรมดา มันก็เห็นเป็นธรรมดาแต่จะมาห้ามไม่ให้เห็นไม่ให้รู้มันห้ามได้ที่ไหนแล้ว
ครับผม
ก็มันรู้อ่ะ
มันก็
<laughs> เออ
ถ้าไม่รู้ไม่เห็นไม่รู้ภายนอกเลยมันก็จะเป็นฤาษีใช่ไหมครับรู้สึกไม่
อืมใช่ มันก็เป็นแบบไม่เอาเรื่องเอาราวอะไรเลยมันอดรู้ไม่ได้หรอกรู้ก็ต้องรู้รู้แต่เราไม่ได้ไปปรามาสไม่ได้ไปดูถูกดูแคลนไปอะไรเขามากมาย เป็นแต่เพียงเราก็รู้ทันแค่นั้นเอง
ครับ ครับผมโอ้อย่างนั้นก็ถูกครับผม
ใช่ ไม่ได้ไปถึงกับเสียหายอะไรมากมายถึงบอกธรรมะนี่มันละเอียดนะศีลพุทธ
ครับครับ ขอบคุณมากครับ
ไม่งั้นเราจะโห
ครับผม
เข้าใจผิดอะไรได้ง่ายๆบางทีมันเป็นเรื่องที่ละเอียด ต้องเข้าใจต้องมีสมาธิหน่อย
ครับ
ดีถามมาก็ดีละ
ครับผมครับ ขอบ
ต่อไปเชิญ
คุณครับ
กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ
เอาเลยอ้อยว่าไงเตรียมไว้แล้วว่าจะถามอะไรลืมไปละ
กราบขอ ใช่เจ้าค่ะ ขอต่อจากอาสินพุทธอีกนิดนึงนะคะ
อืม
สอบถามท่าน อย่างที่อาสินพุทธไปรู้เขาเนี่ย
อืม
อย่างเช่นคำพูดเนี่ยโยมก็ว่าพอรู้ได้ใช่ไหมเจ้าคะ
อืม อืมอืม
คำพูดที่เขาโต้ตอบอย่างโยมไปถึงเก้ารอบนี้เจอกับญาติธรรมเขาบอกว่าเนี่ยเขาอะ
อืม อืมอืม
ไม่ได้มาทำบำเพ็ญเต็มที่เพราะว่าเขาต้องทำบ้านทำธุรกิจอะไรให้ลูกประมาณเนี้ย
อืม อืม
แล้วเดี๋ยวเราก็ตายแล้วก็จบ
อืม
โยมก็บอกว่ามันไม่จบนะมันไม่จบ
อืม
เขาบอกเขาฟังพ่อครู
อืม
ใช่ไหมเจ้าคะโยมว่ามันไม่จบมันยังเป็นสังสารวัฏอยู่ใช่ไหมเจ้าคะ
อ่า อ่าอ่าใช่ ก็ทำไมจะต้องไปทำให้กับลูกแล้วกับคนอื่น ก็ได้ทำให้กับสังคมถึงจะ มันถึงจะดีมันถึงจะประเสริฐกว่าใช่ไหมให้กับส่วนรวมให้กับอะไรต่ออะไรเอาแต่ลูกของเราเมียของเรา หลานเราญาติเราอะไรเงี้ยมันยังเป็นอัตตายังเป็นเรื่องของ ความเห็นแก่ตัวอยู่หน่อยๆนะ คือเอาแต่ญาติพี่น้องก็เป็นความรักมิติต้นๆเอง
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมเห็นแก่ครอบครัวเห็นแก่วงศาคณญาติก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากหรอกแต่ว่ามันจะ เอาแต่แค่นั้นกับวงแคบอะวงแค่ ส่วนตัวอะไร อ่า อ่าก็เป็นลำดับลำดับไป
ทีนี้เป็นคำถามนะเจ้าค่ะ
อืมเชิญ
ต่อไปเป็นคำถามที่โยมจะถามที่ท่านได้กล่าวมา ในคลิปที่โยมเปิดดู
อ๋อ
อย่างเช่นคำเพ่งโทษคำเพ่งโทษ
อืม
คำให้ขุมทรัพย์
อืม
ซึ่งหลายๆคนก็คงไม่ชอบ
อ่า
ซึ่งท่านก็บอกว่าท่านก็ไม่เคยชอบ
<laughs>
ทีนี้โยมอยากทราบว่าเราจะ ปฏิบัติ กับคำที่เราได้รับนี้อย่างไรเจ้าค่ะที่เราจะไม่ถือสาเขา
อื มใช่ จริงๆแล้วโดยความรู้สึกธรรมดาเนี่ยนะไม่มีใครชอบหรอก
อย่าง
ที่จะถูกใครมาเที่ยวตำหนิว่ากล่าวอะไรเงี้ยถ้าคนที่ยังไม่ได้มีธรรมะที่สูงๆอะไรอะนะแต่ถ้าปฏิบัติธรรมะขั้นสูงขั้น อะไรแล้วเนี่ย จะมีความรู้สึกเลยว่าโอ้การชี้ขุมทรัพย์เนี่ยนะ มันก็เหมือนกับ มาจี้กิเลสเรามาจี้แผลเราอะใช่ไหมเราเป็นแผลอยู่มาจี้แผลให้รู้ว่าเออนี่คุณเป็นแผลอยู่ตรงนี้นะต้องรีบรักษานะ แต่เรามองไม่เห็นอะไรเงี้ย หรือตรงไหนที่มันเป็นจุดด่างดำบนใบหน้า นะถ้าไม่มีกระจกเราจะไปเห็นได้ไง แต่เขามาชี้ให้เราจะได้รีบล้างรีบเช็ดออกซะ มันจะได้ไม่ไปอายเขาให้คนมาเห็น นะตำหนิโน่นนี่อะไรต่ออะไรคือต้องเห็นประโยชน์คนเราเห็นประโยชน์แล้วเนี่ยมันถึงจะยอมกันนะ เห็นประโยชน์ว่าการชี้ขุมการเพ่งการที่มาว่าชี้โทษให้เนี่ยเป็นการให้ขุมทรัพย์ ให้ประโยชน์กับเราโดยตรงนะ ที่เราไม่ชอบตรงที่ว่ามันมีมานะอัตตา นะมันถือตัวถือตนไง ความถือตัวถือตนโอ้กิเลสชั้นลึกนะ มานะอัตตาเนี่ยโอ้ไม่ใช่เล่นๆเลยล่ะ นะ ยังถือเป็นตัวเป็นตนเป็นของเราเป็นนั่นล่ะ มันจะล้างยากนะ มันก็จะสะดุ้งแต่พอเราเข้าใจความจริงตามความจริง นะจิตใจเราสูงขึ้นมันก็ไม่ถือเป็นอัตตามานะอะไรมากมาย ก็ยอมให้เขาว่าให้เขาชี้ขุมทรัพย์ได้มันต้องฝึกบ่อยๆแรกๆมันก็ไม่ใช่ยอมง่ายๆหรอกโอ้อาตมานี่มานะใหญ่นะ โอ้โหกว่าจะยอมได้ก็ เล่นเอา มันต้องเจอบ่อยๆเจอขุมทรัพย์บ่อยๆนะแล้วก็ค่อยๆรู้สึกรู้สาอะไรขึ้นมานะ